สวัสดีครับทุกคน พบกับผม KENGVER สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็อยู่กันกับเกม Racing Master นั่นเองครับทุกคน และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแต่งรถสุดสวยราคาถูก GT-R อาร์ สามสิบห้า ในราคาเพียงแค่ เก้า บาท แต่ก่อนที่เราจะทำการซื้อรถเนี่ยมาดูข้อมูลของรถกันสักหน่อยดีกว่าครับทุกคน นิสสัน GT-R ปี สิบแปด ทีมสมรรถนะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับในเกม Racing Master จะแบ่งรถออกเป็น สาม ทีมครับ ได้แก่ทีม Extreme ทีมสมรรถนะ และก็ทีมสปอร์ตครับทุกคน โดยในการแข่งขันแต่ละรอบนะครับ ระบบจะทำการสุ่มเลือกทีมอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องหารถตัวเก่งเพื่อไว้แข่งในแต่ละทีมนั่นเอง ถัดมาที่ข้อมูลด้านล่างครับทุกคน ปีที่ผลิต สองพันสิบแปด ประเทศผู้ผลิตญี่ปุ่น เป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อครับ น้ำหนักของรถอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ กิโลกรัม เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันสักหน่อยดีกว่าครับทุกคน เหลาจัดเลยครับทุกคน ซูลิงซิงเกอร์สเตอร์ลูด หัวข้อถัดมานะครับจะเป็นข้อมูลรถยนต์ มีบอกหมดเลยครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นรหัสเครื่องยนต์ ความจุของถังน้ำมัน แรงม้า แรงบิด และความเร็วรอบ ถัดมาในหน้าเดียวกันครับทุกคน จะเป็นข้อมูลของระบบส่งกำลัง ข้อมูลยาง และก็เส้นโค้งของเกียร์ และหน้าสุดท้ายนะครับจะเป็นมุมมองของรถทั้งสี่ด้านเลยครับทุกคน มีบอกหมดเลยครับ ทั้งความสูง ความยาว ความกว้าง รวมไปถึงความกว้างของช่วงล้อกันเลยทีเดียว และถัดมาจะเป็นประวัติของรถครับทุกคน อันนี้เนี่ยแหละครับที่ผมรู้สึกว่าชอบมากๆ มันดูเหมือนเป็นการใส่ใจรายละเอียดในส่วนเล็กๆ คือปกติเท่าที่ผมเคยเล่นเกมแต่งรถเกมอื่นๆเนี่ย ผมไม่เคยเห็นเกมไหนมีประวัติรถให้อ่านและละเอียดเท่าเกมนี้มาก่อนเลยครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครชอบอ่านประวัติรถเนี่ยก็สามารถเข้ามาอ่านกันได้นะครับทุกคน ค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียว และสองหน้าสุดท้ายนะครับจะเป็น community รถยนต์และบันทึกรถยนต์ ไม่มีอะไรครับสำหรับสองหน้านี้ กลับมาสู่หน้าหลัก GT-R ของเรากันดีกว่าครับทุกคน ทางฝั่งซ้ายมือนี้นะครับจะเป็นค่า stat ของรถ โดยเราจะเห็นได้ชัดเลยครับทุกคนว่า อาร์ สามสิบห้า เนี่ยมีการเร่งความเร็วสูงมากๆ ส่วนความสามารถในการ drift มุมแคบเนี่ยค่อนข้างน้อยเลยทีเดียว หลังจากกดเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมนิดหน่อยครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นสนามแข่งที่ถนัด การทรงตัว ความคล่องแคล่ว ส่วนแถบเมนูทางฝั่งซ้ายสีขาวๆที่เขียนว่าปัจจุบันกับขั้นสูงสุด ก็จะเป็นการเปรียบเทียบครับทุกคน ว่ารถเดิมๆกับรถที่แต่งสุดเนี่ยต่างกันขนาดไหน ส่วนสโลแกนด้านล่างทางขวามือเขียนไว้ว่า ก็อดซิลล่าอยู่ในมือจะไร้เทียมทาน ขึ้นนั่งดั่งวัว ลงมาฟาดฟันม้า อะไรวะเนี่ย และนี่ก็คือรูปทรงรอบๆคันของเจ้า GT-R อาร์ สามสิบห้า บอกได้สั้นๆคำเดียวเลยครับทุกคนว่าโคตรสวย
Wow!
ดูข้อมูลรถกันมาพอสมควรแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมขอตัวไปเติมเกมเพื่อปลดล็อก อาร์ สามสิบห้า แป๊บหนึ่งครับทุกคน และสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Racingmaster KENGVER ขอแนะนำ แอปเปิ้ลมิ้น รับเติมเกม เติมถูกเติมไว ใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี เท่านั้น แถมทางร้านยังเปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้ายาวไปถึงเที่ยงคืน ส่วนเกมอื่นๆก็มีให้เลือกเติมอีกมากมาย ชำระเงินง่ายได้ทุกธนาคาร หากใครที่ต้องการเติมเกมนะครับ สามารถทักไปที่เพจ Facebook แอปเปิ้ลมิ้น รับเติมเกม Line at @applemint หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเติมเงินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามากดรับเจ้า GT-R ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า สวยจัด โอเคครับทุกคน และตอนนี้เนี่ยเหมือนผมจะได้พิมพ์เกี่ยวของ GT-R มาด้วยนะครับทุกคน
Wow!
โอ้โห โคตรเฟี้ยว โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าของการแต่งรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มแต่งรถกันเลยดีกว่า
Okay.
อันดับแรกเนี่ยจะเป็น อี ซี ยู นะครับทุกคน โดย อี ซี ยู ในเกมเกมนี้เนี่ยเป็นอะไหล่ที่หายากที่สุดแล้วครับทุกคน โดยการที่เราจะได้ อี ซี ยู นะครับ คือเราต้องเปิดกล่องหรือว่าสุ่มรถได้ซ้ำหนึ่งคัน แล้วไอ้รถคันที่ซ้ำนั่นแหละครับจะแปลงเป็น อี ซี ยู ให้เรา แต่เมื่อกี้นี้เนี่ยเหมือนจะเป็นโบนัสของการเติมเงินครับทุกคน ผมก็เลยได้ อี ซี ยู ของ GT-R อาร์ สามสิบห้า มา เพราะฉะนั้นเนี่ยกดอัปเกรดไปก่อนเลยครับทุกคน เรียบร้อยครับทุกคน อัปเกรด อี ซี ยู ไปหนึ่งขั้น ถัดมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะครับทุกคน เรียบร้อยครับทุกคน ผมล่อไปเวลห้า ถัดมาคือยางครับทุกคน ส่วนอันนี้จะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ครับทุกคน จัดไปครับ แชสซีครับทุกคน และสุดท้ายคือตัวถังครับทุกคน โอเคครับทุกคนผมอัพสุดทุกอย่างแล้วนะครับ ยกเว้น อี ซี ยู ครับทุกคน อย่างที่บอกไปครับมันหาค่อนข้างยาก ผมจะใช้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับการปรับจูนนะครับ ดีไม่ดียังไงเนี่ยเดี๋ยวค่อยเข้ามาแก้ใหม่ แต่งเครื่องยนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาแต่งชุดสีกันต่อเลยดีกว่าครับทุกคน ในส่วนของด้านบนที่เขียนว่าสตูดิโอตรงนี้นะครับ เราสามารถกดเข้ามาดูได้นะครับทุกคน จะเป็นชุดสีและก็ลายรถที่ผู้เล่นคนอื่นๆเนี่ยได้แต่งเอาไว้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราชอบลายไหนเนี่ยสามารถกดซื้อแล้วก็นำมาใช้ได้เลยนะครับทุกคน แต่สำหรับผมเนี่ยขอแต่งเองละกันนะครับ มาเริ่มไปที่ตัวถังครับทุกคน นี่เลยครับท่อไอเสีย <laughs> อันนี้ท่อซิ่งครับทุกคน สำหรับท่อผมขอใช้เป็นอันนี้ละกันนะครับ
โอเค
ถัดมาครับทุกคนเป็นชุดแต่งด้านหลังนะครับ เอาเป็นอันนี้ละกันนะครับทุกคนดูไม่ใหญ่เกินไปสปอยเลอร์ครับทุกคน ไอ้สี่อันหลังเนี่ยตัดทิ้งไปได้เลยนะครับทุกคนถึงจะสวยยังไงก็ตามนะครับแต่ว่าผมไม่มีชิ้นส่วนในการซื้อนะครับ <laughs> ถ้าเป็นเพชรนี่พอได้อยู่ อันนี้ละกันนะครับทุกคนหนึ่งร้อยยี่สิบอัญมณี ลิ้นหน้าครับทุกคน <laughs> อันนี้เฟี้ยวครับทุกคน ตรงกลางเนี่ยมันนูนขึ้นมาด้วยนะครับ แต่ดูทรงแล้วน่าจะโต้ลม อ่าอันนี้ละกันนะครับทุกคนดูไม่ใหญ่เกินไปนะครับ และสุดท้ายจะเป็นด้านข้างรถครับทุกคน ด้านข้างเนี่ยผมขอใช้เป็นอันนี้ละกันนะครับทุกคน
Okay.
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคนสำหรับรูปร่างตัวถังรถต่อไปเนี่ยจะเป็นสีรถครับทุกคน ซึ่งผมอยากจะได้เป็นสีดำนะครับ แต่มันก็มีให้เลือกหลายแบบเลยนะครับทุกคนแต่ที่ผมเล็งไว้นะครับคือสีทั่วไปกับสีโลหะ สีโลหะเนี่ยจะเป็นประมาณนี้ครับทุกคน รู้สึกว่ามันจะเงากว่าเล็กน้อยนะครับ ท่านี้เนี่ยคือสีปกติ แต่อันนี้เนี่ยจะเป็นสีโลหะใช้เป็นสีโลหะละกันครับทุกคน ส่วนอันนี้จะเป็นการเปลี่ยนสีของแต่ละชิ้นส่วนนะครับทุกคน อันนี้จะเป็นกระจกมองข้างนะครับไม่ต้องเปลี่ยนฝากระโปรงหลังคารถ และอันนี้ครับทุกคนหน้าต่างรถ นี่ เอาเป็นสีดำแล้วกันนะครับทุกคนติดฟิล์มติดฟิล์ม <laughs> ต่อมาเป็นไฟหน้าครับทุกคน อันนี้สีดำเอาเป็นสีฟ้าแล้วกันนะครับสำหรับไฟหน้า ต่อไปเนี่ยจะเป็นของตกแต่งเฉพาะตัวครับทุกคนอย่างแรกเลยครับทุกคนไฟใต้ท้องรถ จะมีให้เราเลือกอยู่สามแบบนะครับแบบเป็นไฟคงที่และก็เป็นไฟหายใจครับทุกคนหรือว่าไฟแบบค่อยๆกระพริบนั่นเอง และอันที่สามเนี่ยจะเป็นไฟแบบวนซ้ำครับทุกคนซึ่งไอ้ไฟวนซ้ำเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆครับผมขอใช้เป็นแบบหายใจแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าผมอยากได้สีฟ้าประมาณนี้เลย ส่วนความเร็วแล้วก็ความสว่างความอิ่มตัวเนี่ยไม่ปรับแล้วกันนะครับทุกคนประมาณนี้เลยครับ ต่อไปเนี่ยจะเป็นของตกแต่งหลังคารถครับทุกคน Archangel นางฟ้าครับทุกคน เงินทองไหลมาเทมา มหัศจรรย์ถั่วจิ๋วนี่มันแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ ส่วนอันนี้จะเป็นมงกุฎนะครับทุกคน หมวกกันน็อกแห่งอนาคต <laughs> แต่ละอันเนี่ยยังปั่น อันนี้เราจะไปเข้าป่ากันหรือไงครับเนี่ย โอเคครับทุกคน ด้านบนเนี่ยผมขอใช้เป็นขาวัวแล้วกันนะครับทุกคน ปั่นดี <laughs> อันนี้จะเป็นของตกแต่งท้ายรถนะครับทุกคน มีกล้องกีฬาครับ เสาอากาศ ตะขอลากรถ หนูน้อย แล้วก็ยอดเยี่ยม สำหรับด้านหลังเนี่ยผมขอไม่แต่งอะไรแล้วกันนะครับทุกคน แค่ขาวัวด้านบนก็ปั่นพอละ <laughs> อันนี้จะเป็นในส่วนของแก้มยางนะครับทุกคน อันนี้ละกันครับ ส่วนสีเนี่ยเป็นสีแดงนะครับทุกคน แต่ไม่ต้องแดงมากครับ อ่า ประมาณนี้ มาดูในส่วนของช่วงล่างกันบ้างครับทุกคน รถเดิมๆเนี่ยยังไม่มีการแต่งช่วงล่างมาให้นะครับ ซึ่งก็จะมีให้เราเลือกอยู่สองแบบ coil over แล้วก็การสะเทือนแบบถุงลม ผมขอใช้เป็นแบบถุงลมแล้วกันนะครับทุกคน นี่ครับ ต่ำต่ำสุดไปเลย <laughs> ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนว่ามันช่วยอะไรนะครับ แต่รู้อย่างเดียวว่ามันเท่แค่นั้นเอง ส่วนอันนี้จะเป็นล้อนะครับทุกคน มีให้เลือกหลายแบบเช่นกัน สำหรับล้อเนี่ยผมขอใช้เป็นอันนี้ละกันนะครับทุกคน
Okay.
ส่วนพวกเส้นผ่านศูนย์กลางความกว้างอะไรพวกนี้ผมไม่ปรับแล้วกันนะครับทุกคน อ่า ประมาณนี้เลยนะกันนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนสำหรับเจ้า GT-R อาร์ สามสิบห้า ที่ผมแต่งประมาณนี้เลย
Five thousand celebrities later.
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้นำรถเจ้า GT-R อาร์ สามสิบห้า เนี่ยมาอยู่ในโหมด Open World เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห โคตรเอาเรื่องครับทุกคน เดี๋ยวลองขับเล่นกันสักหน่อยดีกว่าแล้วทุกคน แรงจัด แต่รู้สึกว่าผมต้องไปทำความเข้าใจเรื่องการดิฟอีกสักหน่อยนะครับทุกคน รู้สึกว่าจะดิฟยากไปหน่อย <laughs> จะไปแข่งกับใครได้ครับเนี่ย เน้นแต่งไม่เน้นแข่งครับทุกคน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมได้นำ GT-R อาร์ สามสิบห้า ที่ผมแต่งเนี่ยมาลงสนามไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งถ้าดูจากการที่ผมนำไปลองขับเมื่อกี้แล้วเนี่ย ไม่น่าจะชนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าทุกคน <laughs> ออกตัวอย่างเร็ว แล้วรถผมแรงจัด แต่ช่วงโค้งนี่ต้องระวังครับทุกคน เลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยนนะ
We can go even faster, right?
<laughs> ยังไม่ถึงโค้งก็ชนซะละ ไปครับทุกคน โคตรแรง ใครจะตามผมทันครับเนี่ย ไปครับทุกคน <laughs> แรงจัด
Pay attention to steering control and keep the body stable.
ไปครับทุกคน <laughs> แรงเกิน <laughs> เลี้ยวอย่างงี้ ไปครับทุกคนทางตรงครับ งั้น
That's more like it. This is the speed I'm talking about.
ข้างหน้าโค้งซ้าย ไป หลังว่างครับทุกคน <laughs> ไปครับทุกคน
Victory is just within our reach.
โอเคครับทุกคนเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ เรียบร้อยครับทุกคน ไม่ชนะก็แปลกแล้วรถแรงขนาดนี้ <laughs> มาต่อกันอีกสักรอบแล้วกันนะครับทุกคนกับสนามชิคาโก้ครึ่งทาง รู้สึกว่าผมยังคาใจกับการเลี้ยวอยู่ มันเลี้ยวยากมากครับทุกคน ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นกันหรือเปล่านะครับ หรือเป็นแค่ผมคนเดียว มาครับทุกคน โอ้ออกตัวเสีย ออกตัวผิดจังหวะไปนิดนึงครับทุกคน ไปครับทุกคน ยังไม่ชนครับโค้งนี้ โอเคครับทุกคนยังไม่ชน
Countersteer in time to stabilize the car.
<laughs> ผมว่าชน โค้งนี้แหละ นั่นไง ชนจริง <laughs> ทางตรงเราแรงจริงครับทุกคน แต่ทางโค้งผมแย่มากเลยอะ มาทุกคนโค้งนี้กว้างหน่อย ไปครับ ไปครับทุกคน ดีนะครับทุกคนว่ารถแรงอะถ้ารถไม่แรงแล้วเลี้ยวอย่างนี้นี่คือตายอะ <laughs>
React quickly if the car spins and countersteer immediately.
โอเคครับทุกคนสวยครับ ไปครับทุกคน <laughs> โอเคครับทุกคน ถ้าไม่ติดว่ารถแรงผมโดนแซงไปนานแล้ว โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไอการแข่งสองรอบที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าโชคดีครับทุกคนที่เจอด่านที่ทางตรงเยอะ ถ้าเกิดว่าเจอด่านที่ทางโค้งเยอะๆเนี่ยผมตายแน่นอน และถ้าเกิดว่าใครมีเทคนิคการเข้าโค้งดีๆ หรือว่าการปรับจูนให้มันเข้าโค้งดีๆของเจ้า อาร์ สามสิบห้า เนี่ยก็คอมเมนต์แนะนำผมหน่อยนะครับทุกคน ผมเข้าโค้งยากจริงๆ และถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้เนี่ยผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับทุกคน และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ